ทีมชาติไทยกำลังเผชิญกับจุดเปลี่ยนสำคัญ ในเกมที่จะต้องออกไปบุกเยือนไต้หวัน พร้อมกับความคาดหวังความกดดันและเสียงเชียร์ที่อยู่เบื้องหลัง ทุกสายตาถูกจับจ้องว่ากลยุทธ์เปิดเกมรุก จะถูกออกแบบมาอย่างไรเพื่อให้เราไม่เป็นฝ่ายรับอย่างเดียว แต่เราจะเป็นฝ่ายจู่โจมอย่างดุดัน ตั้งแต่เริ่มเกมจนถึงวินาทีสุดท้าย นี่ไม่ใช่เพียงการต่อสู้เพื่อชัยชนะ แต่เป็นการประกาศให้โลกรู้ว่าทีมชาติไทยยังมีเลือดกาเหว่าในหัวใจ ยังมีความมุ่งมั่นที่จะลุยเต็มที่ และจะไม่ยอมแพ้ง่ายๆ จุดเริ่มต้นคือการเตรียมจิตใจนักเตะ ทุกคนต้องเข้าใจว่าเกมนี้ไม่ใช่เพียงการแข่งขันธรรมดา แต่มันคือการทดลองวิธีเล่นแบบที่อาจถูกเรียกว่า เชิงรุกสุดโต่ง ต้องมีสภาพจิตที่พร้อมจะชนพร้อมที่จะรับแรงกดดันยิ่งเมื่อนักเตะอย่าง แตงโม ได้ลงสนามและปิยพงษ์ได้โอกาสจบสกอร์ทุกจังหวะยิ่งถูกจับตาทุกการเคลื่อนที่ยิ่งมีความหมาย การที่แตงโมถูกส่งลงหมายถึงโค้ชต้องการพลังฝีเท้าความเร็วหรือความสามารถในการสร้างสรรค์โอกาสในจังหวะกลางสนามให้เกิดขึ้น เพื่อเปิดช่องให้กองหน้าหรือปีกได้ฉีกแนวรับคู่แข่ง เมื่อทีมชาติไทยออกเดินทางไปเยือนไต้หวันสิ่งแรกที่ต้องขีดเส้นให้ชัดในแผนคือ ไม่ถอยหลัง ต้องเน้นการบุกตั้งแต่ต้นเกมไม่ปล่อยให้คู่แข่งตั้งเกมของตัวเองได้ การครองบอลการต่อเกมการเคลื่อนที่แบบไร้บอลต้องเป็นไปอย่างมีจุดหมาย ต้องมีการยืนตำแหน่งที่กดดันแบ็คคู่ต่อสู้ การแทรกตัวเข้าไปในช่องว่างต้องมีการสับเปลี่ยนตำแหน่งให้รวดเร็ว มิติในเกมรุกต้องเปิดได้หลายหน้า ต้องไม่ยึดติดกับแนวเดียว ต้องมีการปั่นป่วนแนวรับฝ่ายตรงข้ามให้เสียสมาธิ บางครั้งอาจใช้การดึงกองหลังให้หลุดออก หรือให้กองหลังต้องตัดสินใจยาก ในสนามจริงเมื่อเสียงนกหวีดปล่อยให้เกมเริ่มต้น เสียงกองเชียร์อาจกดดันได้แต่จิตใจผู้เล่นต้องนิ่งต้องรีดศักยภาพออกมาให้เต็มที่ เมื่อแตงโมได้บอลเขาอาจมีหน้าที่พาเกมรุกให้เคลื่อนตัวขึ้นอย่างรวดเร็ว หรือในบางจังหวะอาจถอยมารับบอลเพื่อต่อเกมกลางสนาม แล้วโยกขึ้นมาสร้างโอกาส ข้อสำคัญคือการเชื่อมโยงระหว่างมิดฟิลด์ปีกและกองหน้าให้แน่นไม่ให้ช่องว่างเกิดขึ้นง่ายๆ ต้องมีการสลับช่องส่งทะลุส่งสลับฝั่งส่งให้ลึกให้กว้างเพื่อดึงตัวประกบออกจากแนวกลาง แนวรับแล้วให้ปิยพงษ์กองหน้ามีโอกาสในการวิ่งฉีกหรือใส่ในเขตโทษการส่งบอลเข้าเขตอันตรายควรมีมิติ ไม่ใช่ส่งตรงเสมอไปอาจเป็นลูกโค้งลูกสั้นลูกสับลูกแทรกและลูกสปีด ในเกมแบบนี้เกมโหดเดือดไม่ได้หมายถึงจุดที่ฝั่งไทยใช้ความรุนแรงหรือฟาไอวอร์วิธีการต้องคมมีวินัยมีการอ่านเกมต้องรู้ว่าเมื่อไหร่ควรรุกเมื่อไหร่ควรถอยเมื่อไหร่ควรพุ่งเข้าเมื่อไหร่ต้องดึงจังหวะการตัดสินใจในเสี้ยววินาทีนั้นแหละที่สำคัญต้องไม่เหวอต้องไม่ลนเมื่อแตงโมลงก็ต้องมีบทบาทที่ชัดเจนบางทีเขาอาจต้องลากบอลใช้สปีดหรือแอสซิสต์ให้เพื่อนแต่สิ่งที่สำคัญคือการไม่ให้เกมของไทยถูกหยุดชะงักโดยเกมรับของฝ่ายตรงข้ามซึ่งมักตั้งแนวรับลึกรอจังหวะสวนกลับ ในแนวรับเองถึงแม้เป้าหมายหลักคือการรุกแต่ก็ต้องมีการ balance ต้องมีมิดฟิลด์ตัวรับที่คอยบีบ เคลื่อนที่มาช่วยกองหลังและต้องไม่ปล่อยให้ริมเส้นของฝ่ายไต้หวันมีความอิสระ การขึ้นเกมริมเส้นของไทยต้องร่วมมือกันทั้งปีก ฟูลแบ็กและมิดฟิลด์แนวรับต้องไม่เปิดช่องว่างให้กองหน้าคู่แข่งได้วิ่งหลุดเสมอ ต้องมีการสื่อสารการยืนแนวให้เรียบการไล่ pressing หรือกดดันตั้งแต่แดนกลางให้ฝ่ายไต้หวันไม่สบายใจเมื่อได้รับบอล เมื่อเกมดำเนินไปไทยต้องพยายามทำประตูให้เร็ว ถ้าสามารถขึ้นนำตั้งแต่ต้นจะทำให้เกมอยู่ในมือของไทยไม่ต้องพะวงกับการไล่ตามและสามารถใช้เกมโต้กลับใส่ในจังหวะผิดพลาดของฝ่ายไต้หวันได้ ข้อดีคือฝ่ายไทยสามารถบีบสูงแอสซิสคู่ต่อสู้ตั้งแต่แดนของเขา ถ้าทำได้จะกดดันให้ไต้หวันต้องรีบเล่นต้องเปิดช่องซึ่งอาจเป็นโอกาสให้ปิยพงษ์ฉีกหรือให้แตงโมปล่อยบอลทะลุผ่านแนวทาง คือไทยต้องไม่ยืนนิ่งต้องเคลื่อนที่ต่อเนื่องต้องกลับเกมเร็วต้องเปลี่ยนแกนถ้าโดนประกบหนัก อย่าให้เกมติดขัด นอกจากนี้ต้องวางแผนลูกเซตพีซให้ดีทั้งลูกเตะมุมลูกฟรีคิกบางครั้งเกมที่ตึงอาจจะมาจากจุดเหล่านี้ แนวรับฝ่ายไทยก็ต้องตั้งลูกได้แน่น ต้องไม่เสียประตูง่ายในจังหวะนิ่งส่วนเกมรุกควรเตรียมลูกยิงไกลลูกสอดเข้าเขตโทษหรือการโยนโค้งเข้าไปในพื้นที่อันตรายให้กองหน้าเก่งจังหวะยิงเวลา แนวรับคู่แข่งอาจเสียสมาธิเมื่อต้องรับแข้งระดับต่างกัน ถ้าวัดจากความคาดหวัง แตงโมลงปิยพงษ์ยิง เป็นภาพโน้มน้าวว่าทีมโค้ชต้องการให้มีการเล่นที่สมดุลระหว่างการสร้างสรรค์กับการจบสกอร์แตงโมอาจเป็นผู้สร้างสรรค์เกมทำหน้าที่เชื่อมเกมระหว่างกองกลางและกองหน้า หรือการ blend เกมรุกให้มีมิติมากขึ้น ขณะที่ปิยพงษ์คือกองหน้าตัวจบสกอร์ เมื่อได้รับโอกาสต้องเล็งยิงให้เฉียบต้องจบให้เด็ดต้องมีการเลือกจังหวะยิงให้แม่นยำ บางลูกอาจยิงแรงบางลูกอาจยิงฉีกแนวต้องเรียนรู้จากจังหวะของคู่แข่งว่าเมื่อไหร่ควรถ่ายบอล เมื่อไหร่ควรยิงเอง เกมแบบนี้อาจมีจังหวะที่ไทยถูกไต้หวันกดดันบางครั้งอาจเสียบอลกลางสนามต้องมีแผนสำรองมีแผนรับมือเมื่อถูกสวนกลับต้องไม่เปิดพื้นที่หลังให้คู่แข่งหลุดเข้าเขตโทษง่ายง่ายมิดฟิลด์ตัวกลางควรมีความคล่องตัวในการตัดเกมรั้งเกมรุกเกมด้วยและเมื่อไทยมีโอกาสต้องใช้เต็มที่ไม่ปล่อยให้โอกาสลอยไปต้องฉวยโอกาสให้ดีโดยเฉพาะจังหวะสองหลังลูกเซตพีซ ในแง่สภาพร่างกายไทยต้องเตรียมความฟิตให้เต็มไม่ควรมีจุดอ่อนเรื่องความอึดเมื่อต้องไล่เกมทั้ง เก้าสิบ นาทีหรืออาจจะยืดเวลาหากมีการต่อเวลาหรือมีสถานการณ์บังคับให้เล่นต่อ ต้องมีความแข็งแรงพลังที่เหลือในช่วงท้ายเป็นอีกตัวแปรสำคัญ บางทีประตูชัยอาจเกิดในนาทีที่ผู้คนคาดไม่ถึง ดังนั้นความฟิตและการสำรองต้องดี ในแง่จิตใจนักเตะต้องไม่หวั่นเกรงเมื่อเจอการเล่นหนักจากคู่แข่ง อาจเจอลูกหนักเจอลูกปะทะต้องอดทนต้องนิ่งต้องไม่เสียสมาธิ ถ้าโดนฟาไอวอลก็ต้องลุกให้เร็ว ถ้าโดนเกมรุกใส่ต้องตั้งเกมของตัวเองกลับ ต้องแสดงความเป็นนักสู้อยู่เสมอ แฟนบอลที่ส่งเสียงเชียร์แม้จะเป็นแรงกดดันแต่ก็เป็นแรงสนับสนุน เป็นพลังผลักดันให้ผู้เล่นลุกขึ้นสู้ อีกประเด็นคือเรื่องการอ่านเกมคู่แข่งไต้หวันอาจตั้งเกมรับลึกรอสวนกลับหรืออาจยืนรับแล้วใช้ความเร็วของปีกเป็นจุดอันตราย ไทยต้องเตรียมรับมือให้ดีต้องมีการสอดส่องเมื่อคู่แข่งโจมตีได้เร็วนักเตะไทยต้องไม่ให้ช่องว่างระหว่างแถวเยอะเกิน บีบให้แคบเข้าช่วยกันตั้งแต่แดนกลางให้เร็ว และถ้าคู่แข่งใช้แผน รอรับแล้วโต้ ไทยควรไม่ตกเป็นเหยื่อต้องมีมาตรการสวนกลับทันทีถ้าคู่แข่งเสียบอลต้องมีการรุกเร็วเพื่อไม่ให้โอกาสสวนกลับเกิดขึ้น ยิ่งเมื่อเกมเข้าสู่ครึ่งหลังการปรับแท็กติกการเปลี่ยนตัวจะมีบทบาทสำคัญนักเตะสำรองต้องพร้อมเมื่อลงสนาม ต้องรู้หน้าที่ต้องไม่โดดเดี่ยวบนสนามปีกรองอาจถูกส่งลงมาเติมพลังรุกเท่าหากฝ่ายไต้หวันเริ่มอ่อนล้า ไทยอาจใช้การกดดันต่อเนื่องหากเห็นแนวรับคู่แข่งเริ่มเปิดช่องก็ต้องบุกหนักเพิ่มการเสริมตัวใครลงมาจะต้องเป็นตัวที่เติมเต็มจุดอ่อนหรือมาเสริมจุดที่แข็ง ต้องมีเกมแผนสำรองเมื่อเกมไม่เป็นไปตามคาด ในภาพรวมการเปิดสูตร บุกถล่มไต้หวัน นั้นไม่ใช่แค่วางเกมรุกแล้วรอให้ยิง แต่มันคือการออกแบบเกมให้มีมิติหลากหลาย เคลื่อนที่ต่อเนื่องใช้จังหวะเปลี่ยนเกมให้เร็วเชื่อมต่อระหว่างแนวรุกแนวกลางแนวรับให้เหนียวแน่นและให้โอกาสกองหน้ายิงให้ได้การเล่นดูเกมโหดเดือดในที่นี้คือความดุดันทางจิตใจความมุ่งมั่นความกล้าเข้าสู้แต่ต้องเป็นไปในกรอบของแท็กติกไม่ใช่การเล่นไร้วินัยหรือปล่อยให้โดนสวนกลับการยิงประตูนั้นอาจมาจากการเล่นปกติหรืออาจมาจากเซตพีซก็ตามแต่ทุกจังหวะต้องผ่านการซ้อมความเข้าใจและความกล้าตัดสินใจ สำหรับแตงโมเขาต้องเป็นหนึ่งในหมากสำคัญของเกมนี้ บางทีอาจต้องลากบอลขึ้นบางทีอาจต้องถอยมาตัดเกมหรือแม้แต่ปล่อยบอลให้เพื่อนหรือกระชากเพื่อเปิดช่องให้ปิยพงษ์หรือให้ปีกอื่นเติมเข้ามาโจมตี เมื่อแตงโมถูกส่งลงแฟนบอลอาจคาดหวังให้เขาแสดงลูกอันตรายให้เห็น บางทีจังหวะโยกหลอกหรือโยกหนีตัวประกบหรือแม้แต่จังหวะแอสซิสต์ที่เฉียบขาด แต่ต้องไม่ลืมว่าทีมต้องการให้เกมเดินต่อ ไม่ติดขัดไม่กลายเป็นการชะงักกลางสนาม ส่วนปิยพงษ์เมื่อได้รับบอลในเขตโทษต้องรู้จักเลือกจังหวะยิงบางทีอาจยิงลอยบางทีอาจยิงผ่านตัวประกบบางทีอาจยิงแรงบางทีอาจยิงฉีกแนวรับคู่แข่งอาจจัดแผนให้ปิดกลางให้เหลือช่องข้างๆก็ต้องมีการสอดเข้าไปหรือรอช่องว่างหลังตัวประกบให้วิ่งหลุด ความเร็วความเฉียบคมความแม่นยำในจังหวะจบสกอร์จึงสำคัญยิ่ง แน่นอนว่าในเกมนี้ทีมชาติไทยอาจเจออุปสรรค อาจมีการบล็อกยิงไม่เข้าอาจมีการเปลี่ยนแปลงแผนจากฝ่ายไต้หวัน หรืออาจมีใบเหลืองใบแดง หรือสถานการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้น นักเตะและโค้ชต้องพร้อมรับมือต้องมีแผนสำรองต้องมีความยืดหยุ่นในการปรับเปลี่ยน ข้อดีขององค์การวางแผนเปิดเกมรุกคือ ถ้าเรามีโอกาสเราจะกดดันฝ่ายตรงข้ามตั้งแต่ต้น ทำให้เขาต้องใช้พลังต้องรีบแก้เกมต้องเปิดช่อง ซึ่งเป็นโอกาสของเราแต่ถ้าแผนล้มการปรับจังหวะต้องถอยกลับมาตั้งรับแล้วรุกใหม่ต้องไม่ดันทุรัง ท้ายที่สุดผลลัพธ์อาจออกมาเป็นชัยชนะถล่มประตูหรืออาจเป็นชัยชนะแบบเฉียดฉิวหรืออาจเสมอหรือแพ้ แต่สิ่งที่สำคัญคือการสู้เต็มที่การเล่นตามแผนการมีสมาธิการไม่ท้อถอยและการแสดงให้แฟนบอลเห็นว่าทีมไทยพร้อมจะบุกถล่มได้จริงไม่ใช่แค่คำพูดแต่ด้วยการกระทำในสนามความเป็นเกมโหดเดือดที่เต็มไปด้วยจิตวิญญาณนักสู้ที่พร้อมชนและพร้อมพลิกเกมในทุกจังหวะ นี่คือสูตรภาพรวมที่น่าจะเหมาะกับการเปิดเกมบุกถล่มไต้หวัน การเล่นที่ดุเกมที่มีพลังความเร็วความคมความกล้าและความเฉียบขาดในการยิงเมื่อแตงโมลงเมื่อไหร่เมื่อนั่นคือสัญญาณว่าเกมของไทยจะถูกเติมเต็มด้วยพลังสร้างสรรค์เมื่อปิยพงษ์มีโอกาสยิงเมื่อนั้นคือช่วงเวลาที่ต้องจบสกอร์ให้เด็ดที่สุดและหากทุกหมากทุกคนรวมใจเล่นตามบทบาทนี่อาจเป็นแมตช์ที่แฟนทีมชาติไทยจะจดจำไปอีกยาวนาน ถ้าคุณต้องการผมสามารถปรับแก้ให้มีน้ำเสียงแบบแฟนบอลหรือใส่บทสนทนาเพิ่มจินตนาการบรรยากาศสนามหรือใส่คำเชียร์ให้มันปังยิ่งขึ้นต้องการไหมครับ